นอนนอนนอนน่ารักมาก
ให้แบบเป็นย่อมๆเราเอาไปใส่รีวิว TikTok เดียวอะนะ
นอนน่ารักมาก อันนี้สวน อันนี้ดอกไม้ อันนั้นน้ำตกลำธารนะคะ อันนี้ทางเดินลงมา บ้านพักจะอยู่เดินเขาตรงนู้นนะคะ ข้างบนเขาตรงนู้นนะคะ บ้านพัก มีอยู่สองหลังเองนะคะ บ้านสวนผาสุก ดอกกระเจียวสวยมาก อันนี้คนสวยของฉัน
รู้แล้วหลังไหนมีแอร์
มีแอร์ทั้งทั้งสองหลังลูก
ไม่หลังนั้นพัดลมเขาบอกหลังนั้นจะร้อนมาก
อ่าเหรอ
หลังเนี้ยมีแอร์
ไปนอนแอร์ก็ได้ ก็ไม่เป็นไรก็ให้ผู้ชายไปนอนบ้านพัดลม
เขาบอกว่าหลังนี้จะร้อนมาก
เหรอ
น้ำเย็นนะหนูลงไปแล้ว
น้ำเย็นมาก เดี๋ยวไปเล่นน้ำกัน
เล่นตอนไหน จะเล่นตอนไหน
หืม
จะเล่นตอนไหน
นี่บ้านพักนะคะ บ้านพัก สวยมาก อันนี้ลำธาร เล่นน้ำได้